เบิกดวงดาวพราว นภา แต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูที่เกิดมา โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภา แต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านา เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภา แงดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราว ให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวภพโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
เมื่อตะวันลับลา ฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงาอ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกล กลับอุ่นไอไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวลอาย อยากจะบอกสักคำ ฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทรา ฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝันถึงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวลอาย อยากจะบอกสักคำ ฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทรา ฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝันถึงเธอ
มุทิตา ปูชนี อัญชุลี อัญชนา แด่ครูอัญชนา สิริภาพ อัญชุลีปรีเปรม เกษมเกษียณ ชนาสิทธิ์วานเวียน เพียรศึกษา สิริเลิศเชิดชูครู ปูชนียา ภาพศรัทธา สิริภาพ กราบพระ คุณ
สวัสดีค่ะ เรียนผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คุณครูทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ความรู้สึกที่ครูอันได้สอนที่โรงเรียนนี้ได้มาทำงานที่โรงเรียนนี้ ก็ประมาณ 22 ปี 9 เดือนนะคะที่มาอยู่ที่นี่นะคะวันแรกที่ก้าวเข้ามา ก็มีความรู้สึกว่าโรง
นี้เป็นโรงเรียนใหญ่กว่าโรงเรียนเดิมนะคะที่อยู่จากโรงเรียนเดิมนั้นเด็ก 200 กว่าคน มาที่นี่เด็กประมาณ 1,200 นะคะคำถามแรกที่ได้รับก็คือว่าคิดยังไงนะคะ
ที่ย้ายมาโรงเรียนนี้นะคะแม้แต่พระยังหันหลังให้เนี่ยความรู้สึกนี้ควรจะตอบยังไงดีนะคะตอนนั้นคิดอยู่นะคะแต่ที่รู้ๆว่าควรคิดว่าควรมาอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโรงเรียนไหนก็ตาม ควรคิดว่าควรจะต้องทำที่นั่นให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็ก หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายนะคะเพราะครูอันถือว่าที่เนี่ยนะคะเป็นสถานที่ที่ให้ครูอันมีพระคุณต่อครูอัน ให้ครูอันได้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะคะก็อยากจะทำที่นี่ให้เจริญ จะเห็นว่างานทุกอย่างครูอันไม่ได้เกี่ยง ไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการหรือแม้แต่สายบริหารหรือไม่จะไปเป็นภารโรงก็ตามครูอันสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะตรงนี้ความภาคภูมิใจก็คือว่าสิ่งที่ครูอันคิดก็คือว่าอยากจะทำที่นี่ให้ดีให้เจริญนะคะให้สมกับว่าเป็นโรงเรียนเป็นบ้านของเราเอง ก็สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะฝากน้องๆทุกคนไว้ด้วยว่าน้องเพื่อนครูทุกคนไว้ด้วยว่า เรามาอยู่ที่นี่ทำยังไงก็ได้ให้โรงเรียนของเราเจริญ ให้เด็กในความรับผิดชอบของเรานะคะจบไปจากโรงเรียนนี้ แล้วเขาได้ไปสู่จุดหมาย มีความภาคภูมิใจนะคะ
ค่ะทำยังไงก็ได้ให้เขาก้าวไปสู่จุดหมายที่อยากจะเป็นนะคะ แล้วนั่นแหละคือความภาคภูมิใจที่สุดของคำว่าเป็นครูค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะคะสำหรับครูอันนะคะครูอันเนี่ยก็จะสอนแต่ระดับชั้นม.ปลายนะคะชั้นม.ต้นอาจจะไม่คุ้นเคยกับครูอันเท่าที่ควรนะคะในระดับชั้นม.ปลายก็จะรู้จักครูอันนะคะสิ่งหนึ่งที่ครูอันอยากจะเห็นไม่ว่าจะเป็นม.ต้นหรือม.ปลายนะคะคืออนาคตของนักเรียนทุกคนนะคะอนาคตของนักเรียนทุกคนที่ก้าวไปสู่จุดหมายที่สมบูรณ์หรือจุดหมายที่ดีสมความตั้งใจนะคะตรงนี้นะคะความคิดของครูอันอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ครูอันเห็นว่า คนทุกคนน่ะเหมือนน้ำนะคะน้ำมันย่อมไหลลงที่ต่ำนะคะแล้วมันก็จะไหลไปในตามทิศทางที่ตัวเองต้องการนะคะแต่ถ้าเราอยากให้น้ำเป็นรูปทรงนะคะเราก็ต้องมีภาชนะ หรืออะไรหรือบรรจุภัณฑ์ที่ทำให้มันเป็นรูปทรงที่สวยงามนะคะก็ส่วนหนึ่งก็คือกฎระเบียบของโรงเรียนแล้วคุณครูนะคะที่อบรมสั่งสอนนักเรียนนั่นเองนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่ครูอันประทับใจที่อยู่ที่นี่ คือที่ผ่านมาประสบการณ์มีนักเรียนบางห้องที่มันไม่ตั้งใจเรียนไม่สนใจเรียนนะคะเกมากๆแต่วันหนึ่งนักเรียนคนนั้นนะจบได้นะคะต้องถูลู่ถูกังไปเลยนะคะกว่าจะจบได้แต่วันหนึ่งนักเรียนคนนั้นแต่งชุดทหารโก้เข้ามาหาครู นั่นแหละคือสิ่งที่ครูภาคภูมิใจ แล้วครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะถึงแม้จะเป็นเด็กเกเรหรือเด็กเรียนก็ตามนะคะ นักเรียนสามารถพัฒนาและปรับปรุงตัวเองได้ ให้ก้าวไปสู่จุดหมายที่สูงสุดและสิ่งที่ดีกับชีวิตของเรา นะคะ คือและอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะบอกนักเรียนว่านะคะโรงเรียนนี้นะคะมีบุญคุณกับเราให้เราได้ร่ำเรียนนะคะจนจบนักเรียนก็อย่าลืมนะคะที่จะกลับมาพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะให้ก้าวหน้าหรือให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะ ครูอันขอฝากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะจ๊ะว่านักเรียนทุกคนอย่าลืมโรงเรียนนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะเรียนให้มีความสุขนะคะตลอดตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เนี่ยขอให้อยู่ในโรงเรียนเราอย่างมีความสุขค่ะ